ไปกับเรา Come on ไปกับเรา Travel away
สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
ไปกับเรา
รถเช่าบัดเจ็ต สนับสนุนช่วงโดย TheSib บิวตี้คลินิก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่วง Beauty by The Sib ในรายการ Travel Away ค่ะ วันนี้นะคะขวัญกับคุณหมอดารินก็จะมาร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการยกกระชับใบหน้า แล้วก็ทำให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์มากขึ้น และที่พิเศษกว่านั้นค่ะ วันนี้ขวัญมีแขกรับเชิญค่ะ คือคุณกวางนะคะ เจ้าของเพจนางหนูใบชาเพจค่ะ สวัสดีคุณกวางค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณหมอดารินนะคะ
ค่ะ
คุณหมอคะจริงๆแล้วในเรื่องของการ
อือหือ
ร้อยไหมเนี่ยมันมีมานานแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้มันก็อัปเดตไปแบบว่ามีแบบชนิดนู้นชนิดนี้เยอะแยะมากมายเลยให้คุณหมออธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแบบกี่แบบ
อือหือ โอ้โหจริงๆไหมมันพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะสมัยก่อนเนี่ย
อืม ค่ะ
ไหมล็อตแรกๆเลยมันจะเป็นไหมลักษณะเป็นไหมก้างปลานะคะ
อืม
หรือไหมที่เรียกว่าไหมซิลูเอตหรือไหมกรวยนะคะแต่ว่าพวกนั้นนะอาจจะเกิดการบอบช้ำหลังทำได้ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเราจึงมีไหมรุ่นใหม่ๆมาเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
PDO นะคะ
อืม
PDO เนี่ยเป็นไหมละลายขนาดเล็กเท่ากับขนาดของเส้นผมเลย นะคะเพราะฉะนั้นอาการเขียวบวมช้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะน้อยลงนะคะแล้วก็
อืม
PDO เนี่ยก็มีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆจากที่มันเป็นเส้นเดี่ยวๆเดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นเส้นที่มันเป็นเกลียวหรือเป็นเส้นที่ ทำเป็นหนามเล็กๆออกมานะคะ
อืม
ซึ่ง การร้อยเนี่ยก็จะเห็นผลได้ชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วก็เขียวบวมช้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยน้อยลง
หมายถึงตัวไหมที่มันมีแบบเป็นหนามเนี่ยเหรอคะที่ตอนนี้เขาบอกอะไรเป็นไหมที่มันจะดึงรั้งได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสมัยก่อนเนี่ยไหมมันจะค่อนข้างเส้นใหญ่นะคะ
ค่ะ
เส้นสักประมาณ1-2มิลแล้วก็ตัวหนามมันก็จะค่อนข้างใหญ่อันนั้นใช้ไม่ต้องหลายเส้นมาก
อืม
<coughs> ประมาณข้างละ3-4เส้นนะคะก็สามารถที่จะยกหน้าปรับหน้าเรียวได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเส้นมันจะยังใหญ่อยู่แต่ปัจจุบันเนี้ยค่ะไหมเงี้ยมก็จะมีลักษณะเป็นเส้นที่ขนาดเล็กลงนะคะเพราะฉะนั้นการเขียวบวมช้ำหลังทำก็จะน้อยลงแล้วก็วิธีการมันก็พัฒนาไปเยอะขึ้นนะคะเราไม่ต้องมาแบบร้อยแบบเจ็บตัวเยอะขึ้นมันมีอุปกรณ์ที่ช่วยในเรื่องของการร้อยมากขึ้น
อืม อืม ทีนี้เรื่องของชนิดไปละเรื่องของจำนวนของการร้อยนี่บางคนเห็นเพื่อนบางคนไปร้อยมา30เส้น40เส้นคือเราจะรู้ได้ยังไงว่าจริงๆแล้วเราควรจะใช้จำนวนเส้นเท่าไหร่แก้ไขตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ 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 จริงๆพวกนี้คงต้องดูจากประสบการณ์แล้วก็ปัญหาของลูกค้ามากกว่าค่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคนที่แก้มเยอะๆหรือมีปัญหาเยอะริ้วรอยมากก็อาจจะต้องร้อยจำนวนเส้นเยอะนิดนึงนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของกลุ่มที่มันเป็นไหมเงี่ยงหรือว่าไหมกรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำนวนเส้นก็อาจจะไม่เยอะ
ค่ะ อืม
นะคะขึ้นอยู่กับปัญหาของลูกค้าเป็นหลักเลย
อือหือ ทีนี้เรามาฟังคนที่มีประสบการณ์จริง ประสบการณ์ตรงกับคุณหมอดารินดีกว่านะคะ
ค่ะ
คุณกวาง
ใช่ค่ะ
ได้มาใช้บริการกับทางคุณหมอดารินใช่ไหมคะเกี่ยวกับการร้อยไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีปัญหาอะไรคะ ตอนนี้ดูแบบหน้าเรียวมากนะคะ
คือจริงๆเนี่ยกวางเป็นคนหน้าเล็กแต่ว่าจะมีปัญหาคือกวางมีแก้มเยอะมากแล้วคือจริงๆเนี่ยคือเราต้องออกคลิปถ่ายรีวิวนู่นนี่นั่นแล้วแบบเหมือนรู้สึกมีความรู้สึกว่ามันเต็มจอมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อ
ตอนออกมาแล้วรู้สึกว่าไม่ความมั่นใจมันค่อนข้างน้อยแล้วรู้สึกว่ากวางเนี่ยจะมีร่องแก้มเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งค่อนข้างยากถ้าฉีดฟิลเลอร์ไปหนูก็จะไปดันแก้มตรงนี้ขึ้นเยอะกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจมาร้อยไหมที่นี่ค่ะ
อืม แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาใช้บริการกับคุณหมอดารินนะคะ
คือจริงๆทางคลินิกชวนมาแล้วก็ก็เลยรู้สึกพอจริงๆแล้วเนี่ยคือชอบคลินิกนี้มาเหมือนกับว่าเห็นใน
อืม
Facebook ที่โฆษณามาเนี่ยเห็น thesib น่าสนใจมากเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วพอเห็นโฆษณาแล้วมาสัมผัสสถานที่จริงแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับ
โอเคมากเลยค่ะ
การบริการ
ที่นี่สะอาดมากพนักงานน่ารักคือต้องยอมรับเลยเรื่องความสะอาดค่ะแล้วคุณหมอมือเบามากคือจริงๆเนี่ยกวางเป็นคนที่หน้าเขียวช้ำง่ายมาก
ค่ะ อืม
แต่ว่าคุณหมอทำเนี่ยหลังทำเนี่ยคือไม่ช้ำเลยช้ำน้อยมากจริงๆอะค่ะคือปกติกวางคือแค่จิ้มเข็มยาชาก็คือช้ำแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่คุณหมอมือเบามากเลยใช่ไหม
ค่ะ คุณหมอมือเบามากเลยค่ะแล้ว
กำลังจะถามว่าเจ็บหรือเปล่าการร้อยไหม
เอาจริงๆเนี่ยคือตอนร้อยไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าคุณหมอบล็อกยาชาเยอะมาก
อืม
คือเริ่มตั้งแต่การทาก่อนพอทาเสร็จเนี่ยเราก็จะชาละแล้วหลังจากนั้นพอฉีดเนี่ยฉีดยาชาอีกครั้งหนึ่งเราจะไม่ค่อยรู้สึกแล้วค่ะ
ใช้ยาชาทั้งหมดกี่เข็มคะทั่วหน้าคุณหมอ
เวลาบล็อกหน้าจะอยู่ประมาณ6จุดค่ะไม่เจ็บ
ไม่เจ็บจริงๆไม่เจ็บจริงๆค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ย
ไม่เจ็บนะคะคุณกวาง confirm
เหมือนกับว่าถ้าเราไม่ได้ทายาชาก่อนอย่างบางคลินิกที่เคยสัมผัสมาคือทายาชาแล้วยังไม่ทันชาคือเขาลบแล้วแล้วเขาก็บอกเราว่าชาแล้วแต่เราเนี่ยยังไม่ชาค่ะอะไรประมาณนี้ค่ะก็
ก็อยากให้คุณกวางฝากอะไรกับเพื่อนๆรายการนิดนึงอะค่ะว่าสำหรับคนที่แบบสนใจจะเข้ามาร้อยไหมเนี่ยจริงๆแล้วควรจะศึกษาข้อมูลยังไงเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆสำหรับเรื่องการร้อยไหมนะคะ จริงๆใครหลายๆคนอาจจะกลัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือหนึ่งอาจจะกลัวความเจ็บกลัวความอันตรายแต่จริงๆที่เนี่ยค่อนข้างปลอดภัยมากแล้วก็คุณหมอค่อนข้างที่จะ sterile มากคือสะอาดมากจริงๆอะค่ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของการติดเชื้อนะคะคุณหมอจะให้คำแนะนำตั้งแต่หลังทำเนี่ยห้ามล้างหน้าภายใน6ชั่วโมงนะคะซึ่งเป็นความรู้ใหม่มากที่กวางไม่เคยรู้มาก่อน
เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการร้อยไหมปรับใบหน้าให้ดูอ่อนเยาว์แบบคุณกวางไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่นะคะ <laughs> แล้วก็หน้าเรียวมากขึ้นก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่ The Sib Beauty Clinic ได้นะคะคุณหมอที่เบอร์อะไรนะคะ
โทรมาที่เราได้นะคะมีทั้งหมด5สาขาทองหล่อสยามสแควร์เมเจอร์รัชโยธินสีลมแล้วก็เซ็นทรัลพระราม
ค่ะ ค่ะ
9นะคะหรือฮอตไลน์ก็ได้ค่ะ 0882228660 ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในช่วงของ Beauty by The Sib Clinic ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
Proud.
Travel Away.